ดีเจเพชรจ้านำเอกสารเข้าให้ข้อมูล DSI หลังพบเส้นทางการเงินพัวพันผู้ต้องหาสำคัญ คดี Forex-3D จำนวน 50,000 บาทยืนยันบริสุทธิ์ 100% เมื่อเวลา 9:35 น.วันที่ 18 สิงหาคม 2566 ที่ศูนย์ราชการกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบ กรมสอบสวนคดีพิเศษ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าดีเจเพชรจ้าหรือวิเชียรกุศลมโนมัย พร้อมด้วยที่ปรึกษากฎหมายเดินทางมาเข้าพบพนักงานสอบสวนและเปิดเผยก่อนเข้าพบพนักงานสอบสวน ว่าวันนี้มีความพร้อมในการเตรียมเอกสารสำหรับการชี้แจงกับพนักงานสอบสวน โดยเป็นเอกสารที่เกี่ยวกับยอดเงิน 50,000 บาท ส่วนหลักฐานที่ยืนยันได้ว่าตนบริสุทธิ์ใจนั้นมีแน่นอนจะมอบและให้การกับพนักงานสอบสวน สำหรับยอดเงินดังกล่าวเป็นยอดเงินที่ทางนั้นฝากโปรโมทเพจโชว์รูมรถยนต์ แต่นายอภิรักษ์โกดทิได้ให้คนอื่นติดต่อตนมาแทน ซึ่งตนไม่เคยบอกว่าจำเรื่องยอดเงินไม่ได้ เนื่องจากการโพสต์ภาพดังกล่าว ถูกโพสต์ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม ปี 2018 เท่ากับ 5 ปีที่แล้วซึ่งในการโพสต์ภาพตนโพสต์วันละเป็น 10 ภาพ อาจจะจำไม่ได้ว่าเคยรับงานอะไรบ้าง แต่ตนก็กลับไปคุยหาจนเจอ อย่างไรก็ตาม ยอดเงินดังกล่าวตนได้มีการแจ้งกับกรมสรรพากรไว้แล้ว ดีเจเพชรจ้าเผยอีกว่าตนรู้จักนายอภิรักษ์เพียงแค่ครั้งเดียวจากยอดเงิน 50,000 บาท และหลังจากนั้นตนก็ไม่เคยติดต่อกับนายอภิรักษ์และไม่รู้จักส่วนคนที่ติดต่อเป็นใครสักคนที่ DM Direct Message มาทางบัญชีอินสตาแกรมของตนพร้อมยืนยันว่าไม่เคยกดติดตามอินสตาแกรมของนายอภิรักษ์ เมื่อถามว่าในการชี้แจงผ่านอินสตาแกรมของเพชรจ้าครั้งล่าสุด มีการโชว์ภาพบัญชีอินสตาแกรมของโชว์รูมดังกล่าว แต่ขึ้นว่ามีการถูกติดตามโดยชื่อบัญชี @hotapiruk คล้ายเพชรจ้ากดติดตามบัญชีดังกล่าวนั้นดีเจเพชรจ้าชะงักไปเล็กน้อยก่อนระบุว่าตนจำไม่ได้ ก่อนที่ชายรายหนึ่งข้างกายดีเจเพชรจ้าคล้ายเป็นที่ปรึกษากฎหมาย กล่าวขึ้นตัดบทสนทนาว่า เดี๋ยวขอไปให้การก่อนและดีเจเพชรจ้ายังยืนยันซ้ำว่าตนไม่รู้จักนายอภิรักษ์และมั่นใจในความบริสุทธิ์ 100% จากนั้นดีเจเพชรจ้าและชายรายดังกล่าวได้เดินเข้าห้องพนักงานสอบสวนเพื่อเข้าให้ปากคำในฐานะพยานตามนัดหมายและหากเสร็จสิ้นการให้ปากคำจึงจะออกมาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนในภายหลัง